สวัสดีค่ะช่องตะวันรัศมีLifeStyles by สุรินทร์เราพาทุกคนทุกท่านนะคะ มาอยู่ตลาดเย็นนะคะ ตลาดสดสุรินทร์นะคะ มาอยู่ร้านพี่ยาปลาเผานะคะพี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เป็นยังไงสงครามตื่นเต้นไหม <laughs> เกลือได้ได้ได้หนีกับเขาไหม
ครับ
ได้ออกจากพื้นที่กับเขาไหม
ออก
อ๋อหายตกใจแล้วเนาะ
ค่ะ
มาเด้อขวัญมา <laughs> นะคะทุกคนนะคะ
ตกเป็นได้
อันนี้ก็ร้านป้ายาปลาเผานะคะอยู่ตรงนี้ก็จะมีปลาเผาเป็นปลาดุกนะคะปลาหมอ แล้วก็
ไก่
ไก่อบโอ่งนะคะอยู่ตรงจุดนี้นะคะ ตัวเท่าไหร่คะเนี่ย
ร้อยห้าสิบนะคะ
ตัวละร้อยห้าสิบนะคะ ทุกคน อันนี้ก็แค่ไก่อบโอ่งมันป้ายาขายข้าว แล้วก็มีเมี่ยงปลาเผาด้วยนะคะ นะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นปลานึ่งสมุนไพรนะคะ ทุกคน มีปลานึ่งสมุนไพรปลาเผาเลยชุดหนึ่งบ่พี่ยา
หมดแล้ว
หมดเลยชุดเดียวนะคะ ชุดเท่าไหร่คะชุดเนี้ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทชุดใหญ่นะคะ ตัวใหญ่นะคะ ทุกคน เนี่ยไซส์ อันนี้ก็จะเป็นปลานึ่ง อืม
ยังไม่ได้ใส่น้ำจิ้มเลย
ยังไม่ได้ใส่น้ำจิ้มนะคะ ตัวเท่าไหร่คะเนี่ย
ชุดละร้อยห้าสิบแล้วค่ะ
ชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ทุกคน นะคะ มีแต่ไซส์ใหญ่ป่ะพี่ อ๋อ ทุ่มหนึ่งแล้วนะคะทุกคนก็ฝนตกพอดีเกือบไม่ได้ออกมา มาเก็บบรรยากาศคลิปนะคะ ให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกัน ก็
ค่ะ
ขายทุกวันอ่ะพี่อาจัดเลยจัดสวยๆอันนี้จะเหลือเป็นชุดหนึ่งเนาะ
ชลูที่ยัง
เมี่ยงนะคะ เป็นเมี่ยง
ตัวใหญ่
นะคะเมี่ยงปลาเผา เหลือไซส์ไซส์ร้อยเท่าไหร่คะเนี่ย
เรียกร้อยเจ็ดร้อยแปด
ร้อยเจ็ดร้อยแปดสิบนะคะร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดนะคะไม่ใช่
แล้ว
ร้อยห้าสิบค่ะ เอ่อพริกเมี่ยงนะทุกคน มีเครื่องเมี่ยงของนะคะ เป็นน้ำจิ้มเออซีฟู้ดด้วยนะคะนี่ เจ้าตำรับนะคะ
แบบอืม อืม อืม อืม
ต้องไปตัดเสียง ไม่เป็นไรตัดเสียงเราก็ได้ นี่นะคะปลายาปลาเผานะคะ ไก่อบโอ่ง ในชุดเดียวนะคะ
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วนะคะ นี่เรามาเกือบไม่ทันนะคะทุกคน ขายตั้งแต่กี่โมงนะพี่
ไปสองโมง
บ่ายสองโมงกว่าถึง สี่ทุ่ม
สี่ทุ่มกว่า
ถึงสี่ทุ่มกว่านะคะทุกคน หรือไม่งั้นก็หมดเร็วก็กลับเร็ว <laughs> หมดเร็วก็กลับเร็วนะคะ ปลาไก่อบโอ่งสุกสมุนไพรอันนี้จะเป็นเมี่ยงปลาเผามี
ยังไม่เคยน้ำจิ้มเลย
อืมเดี๋ยวก็ใส่น้ำจิ้มลงไปนะคะ ทุกคน ใส่ตามชุดนี้นะคะ
ปลากระบาง
แวะมาได้นะคะ อยู่หน้าโลตัสนะคะ ตลาดสดเอ่อหอนาฬิกาสุรินทร์นะคะ เตาเผาของพระยานะคะ จะจะมีปลาดุกแล้วก็ปลานิลนะคะปลานิลย่างเกลือนะคะ อยู่ตรงจุดนี้นะคะ ก็ นี่นะคะ มีจุดที่ย่างนะทุกคนก็จะมีเตาระบบ ควันขึ้นเลยนะคะ ให้ระบบธรรมชาตินะคะ อยู่ตรงจุดนี้นะคะคือ ของพญาปลาเผาหน้าโลตัสนะคะ ทุกคน นี่เราให้ดู ตลาดตรงมานี้นะคะ หอนาฬิกา ก็จะอยู่ตรงภาพนี้ข้ามโลตัสนะคะ โลตัสมา ก็จะอยู่ตรงข้ามเลย นะคะ ในตอนเย็นๆ พญาปลาเผา วันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyle by สุรินทร์ก็มารีวิวนะคะของพญาปลาเผาไก่อบโอ่งสมุนแล้วก็ปลาเผาอบสมุนไพรนะคะ อยู่ตลาดสดสุรินทร์ในรอบเย็นนะคะ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึง สี่ทุ่มนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ของพญาเหลือชุดใหญ่ชุดเดียวนะคะ ชุดใหญ่เลยร้อยแปดสิบนะคะ ทุกคน ก็ เราก็มารีวิวในวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เมนูปลาเผาตัวบึ้มๆเลยนะคะ ทุกคน ก็มาเลือกใช้บริการกันได้เลย ช่องตะวันรัศมี LifeStyle by สุรินทร์ก็ขอขอบคุณนะคะ ทุก love ทุกไลค์ทุกการรับชมนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรา แล้วก็ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆในปีไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าสนใจไก่อบโอ่งปลาเผา นะคะปลานึ่ง เอ่อปลาอบสมุนไพรก็มาได้ที่พี่ยาปลาเผาหน้าโลตัสนะคะ อยู่ตรงจุดนี้นะคะ ถ้าเพื่อนชอบคลิปเราอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ สุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบคุณพี่ยาปลาเผาด้วยที่อนุญาตให้รีวิวนะคะ ขอบคุณมากค่ะ